สบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อจ้า มากินตำปลาหมึกใส่ข้าวปุ้น มีผักเป็นสวนเลยแซ่บๆน้องต้อยเด้อจ้า สบายดีเถื่อพี่น้องแล้วแล้ว มากินตำเด้อพี่น้อง มาได้ ตำนะ ยั่ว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 
เจ้าก็เฮ็ดสดน้ำเนาะ คือเขา
อืม
ตัวนอนแมวนอน
มามาเฮ้ย
มันกระทินเจ้าเลย
ยัง ฮะ
กระทินเจ้าเลยครับ
อ่าอยู่ไหนพุ่น
เด้ ส่งพากันปะ
มาลูก
กินบ่
ย่างมา
เออ
เอาอันนี้ก็
ไม่บอกก๊อฟกับบอกเข้าคลิปน้ำหน่อย
หน้าไปช่วย
เข้ามาเงียบมามา มาขัวเข้ามา เอาเข้ามาเฮ้ย
เอา อ่อน
พักเพียบ พักเป็นชวนเลย เธอว่ามากตัวลองกินแล้วบอกกินกับตำนี่มันละแซ่บแท้ อืมกินกับน้ำตำนี่ มันละมันเนาะค่ะเดี๋ยวแท้
เอามือตายไป
อืมเบะอืม
เสียงเพลงมาเข้าอ่ะ
มาเข้าไกลบ้าง อ้าวมีนอนเหรอลูก เอามาหมักแตงเลยไอ้ อะ
เอาเอาให้ ไม่ได้ลูกให้
มันมีบ่วงอยู่นะไม่ใช่
กินบ้างเพชรบ้าง
เนี่ยกระตุกค่ะ มาหาเอา
อันนี้อันนี้ มันนอน
เออเออ
ไปไป
ไป ไปไปเอาน้ำมาก๊อฟเร็ว ไป อืมมึนตาแล้วบัดนี้กินว่าเชือบเชือบนอน
โน่
กินมาได้มีเอ้ย เพชร ทำบ่เพชรบ่แซ่บได้
มาแล้วเขาส่งข้อความบอก
พอละ
เครื่องมาแล้ว
กินได้ลูกเพชรได้ อืมไข่บ่ไม่เอาให้
ไม่กินข้าว
เอ้า
อืม
เอ้าเอาบ่
ปีล้านสี่แสน
อืมเข้ามาแล้ว มาแม่เอ้ย
กินบ่
เอาบ่
อยากกินแล้ว
ไม่เอาให้ไม่เอาให้
มาอุ่นน้ำลายหน่อย
กินบุกินแล้วตอน
กิน
อ่า
ตอน
เอาเอาสิ
ทำเนี่ย
มันก็บุกินได้แล้วตอน
ทำเมตุกรรมบ่
เข้ามาข้างๆเลย
เออ
เขาไม่ได้กินนะ เขากินน้ำมันบ่
อืม
เอากูก็จะกินน้ำมันนั่นแหละ
มันบ่แม่นสเป
เนี่ย
ป้อนให้เขากิน
คแล้วบ่มักเลยค่ะ
น้ำนี่เลย ไปเอาบ่วงไปทาละนังค่ะ มันกินห้อมเดียวนะเกี่ยวแมง
เขาอย่าเราไปเห็นคลิปนะ
ยัง
เอา
เออยังกูก็บอก
กินน้ำข้าวก่อนนะ เอาบ่วงมัน
อืม อืม ไม่คนชื่อที่ไป
ล้างอาหารเบ๊ะล้างอาหารก็ได้ ในถ้วยเดียวบ่วงค่ะในถ้วยฮะ ในถ้วยฮะ
อยากกินไข่
ลูกกินบ่ได้ไข่ฮะลูกบ่จับบ่จับไม่เอาให้ เอาเอาเป็นหน่วยเลยเอากินพี่
อืม
มันเผ็ดนะ ลูกกินมันก่อนกินได้บ่ ห่าน
โน่เลย
นุ่มหมึกเมืองไทย มันนุ่ม
อืมเอาเสือลูกไป
ไป
หายก็
ไปตก
ได้น้ำนี่ได้น้ำนี่
มันนุ่มเหรอ
แล้ววนวุ่นวาย ห้องออกมาไปมา
มันเห็ดถูกมันนั้นภาษา
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อเหรอ
จากน้ำมีจากประกันเนาะ
ปลาหมึกแม่น้องเกดซื้อมาพี่น้องมาแต่ไทย แล้วแบ่งให้เดี๋ยวพัดตำกิน
พอไปเวียงไว้มิ
อืมปลาสอง
กลางคืนบะ
ไปสามโมง เลิกสิบสองโมง
อืม
เออมันเอาติดกระทุกเลยเราประกอบน้ำ เออ
ไปเลาะบอกก็มีมือแรง
เราไปเจาะเบิ่งอยู่หน่อยเนาะ
เป็นล็อกตัว
เกดกระจองคืนเข้ามา
เออวง
กระส่งขึ้นวันที่สามสิบกับ
ถ้าเพลงโรงเรียน
ที่หนึ่งที่สองเขาก็ไปทำมั้งไหม
เก้าเก้า
เขาเสียงนาบ่
หาไว้บ้าน
ไม่ส่งมาเอา
คนตีไม่บะ
ต้องดนตรียังอ่ะ
อะไรเด้อมาบ่
เสียงสวรรค์
เสียงสวรรค์บัดดังๆนั่นนะ
เมื่อกี้นี้ อันนั้นเมื่อกี้นี้เลยโชคชัยบอก
อืม
ไม่ค่อยแต่
ดื้อไม่รู้
แต่การลงปักเซ่ไป
เอากินนมนอน
เบียร์ต้องดังละล้านไอเบียร์ดัง
ดื้อได้ทุกเต้
แก๊สละล้าน ซื้อสี่ปองสามแสน
พี่ปอง
สี่ปองสามแสน
ปองละเชียนปลายไปเลยเนาะ
เอาเลยเอาเลยบึ้นบึ้นนะ
เอาไปเก็บไปแก๊สละล้าน
บื้อคนเขาเนาะ
เออ
มันมากระทินให้เท่านะ
อือหือบอกเอาเท่านี้แหละเอามาเลย
ดื้อเรา
เออ
อันนั้นมัน
เขา
เกิดตัวไหน
ระเบียน ปองยาวนั่ง แก๊สละสี่แสนนะ เอาขายร้านแล้วนะ
มันลดมันดังไปอ่ะ
อืม
ไป
เรื่องโน้
ไป เคยจะมังนามิตัวกุ้ง
ไปแล้วอ่ะ
เอาไปน้ำ
เดี๋ยวใกล้เก้าโมงสิบโมงเขาเปิด
มาพี่มาพี่ กินนมไหน
อันบ่เคยไป
แม่บ่เคยไปแต่เพิ่งจะไป
อันนี้อันนี้
บ่เคยเห็นเขาคนละวง
โอ้มันไปเรียนพอระวง
ไม่ใช่
ไปเบิ่งนักร้อง
นักร้องเขาอัน เปิดเพลงแดงเขาเปิดเพลงสดเปิดเพลงสตริง
เขาร้องสด
ร้องสดเสพสด
บ่ฮู้ดอกบ่ฮู้ดอกยายเรา เรายังสมัยเข้าอยู่
เออ
มันบ่มีหาใส่เครื่อง นะ
มีแต่เขาครับ
มีบะ
มีแต่เขาก็ให้ได้ขายแล้ว
เอ้า
คือว่าบ่เห็น
ว่า
เขายังไม่ลงหรอวะ
พวกหาใส่เครื่องมา
ตอนแรกเนี่ยเขายังบ่ฮู้
บัวเขามาเอออย่าเขามาตอนแรกนะ
อือ
อย่ามืออื่น
สองมือเขาก็ฮะ
อย่ามืออื่นผู้มวนนะ
มื้อนี้ยังคนยังบ่ฮู้ ฮู้หลาย
เดี๋ยวก็จะไปจะเที่ยวสุดท้าย
ถ้าเขาไม่ให้อยู่เยอะแล้ว
เออ
อยู่บ้านค่ะเขามาคือเดียวเท่านั้น
เอาอยู่ในพวกกันแม่จิลาปลาลงกัน
ไปไป เจอโป๊ะอะ
คลิปนี้บ๊ายบายพี่น้องเนี่ย
มา ลิ้นยาอะไร